เครื่องนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เนี่ยจะเป็นมีตีนตุ๊กแก จะเป็นตัว bracket นะคะ2อันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลเซอร์
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ดึงออกอย่างนี้ได้เลย
อือฮึครับ
ค่ะ ตัวนี้ต้องระวังอย่าไปแตะอย่าไปอะไรเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกว่ามันเปื้อนหรือว่ามันมีรอยอย่างเงี้ย
อือฮึ
เวลาวัดค่าความแม่นยำก็อาจจะลดลง อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัว reflector นะคะ นี่
เป็นกระจก
ใช่ค่ะเป็นกระจกปริซึมนะคะ
โอเคครับ
ใช้เป็นปริซึมสามเหลี่ยมใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเขาเอาไว้ปรับขึ้นลงขึ้นลงกับเสา
อ่ะ
นะคะ ส่วนนี้ก็หมุนหามุมไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีกล้องนะคะ มีกล้องเนี่ยค่ะ กล้อง
โอเค
อันนี้จะเป็น RFID tag เอาไว้อ่านไว้เขียนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เปิดก็กดข้างๆ แล้วก็เปิดค่ะ ก็คือจะมีฟังก์ชันเป็น horizontal alignment นะคะ soft foot vertical alignment แล้วก็จะเป็น RFID new asset ก็คือการสร้างการวัดนะคะ ก็คือเหมือนเราเปิดไฟล์แล้วก็สร้างว่าเราจะวัดอะไรบ้างกล้อง
วัดซอฟต์ฟุตได้
นะคะ แล้วก็ gallery นะคะ resume ก็คือ resume ข้อมูล
ครับ
asset park นะคะ ก็คือสถานที่ที่เก็บข้อมูลที่เราวัดไป อัปโหลด ดาวน์โหลด อันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการอัปโหลด ดาวน์โหลด ขึ้นคลาวด์ลงคลาวด์ configuration นะคะ calculation เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการตั้งค่าประมาณนี้นะคะก็สร้างเป็น new asset นะ new asset ใหม่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก็กดอันนี้ต่อได้เลยอันเมื่อกี้เป็นอันเมื่อกี้ อันนี้อันใหม่แล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะจะขึ้น dimension ถ้าเรากรอกค่าพวกนี้ไม่ครบนะคะ มันจะไม่ให้ measurement เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีเทาไปก่อนเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเลือก type ของ coupling ได้ จะมีเป็น short flex spacer single plane นะคะ no coupling นะคะ ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ที่โชว์ก็จะเป็น short flex ไปก่อน แล้วในส่วนตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกัน ว่าจะเป็นมอเตอร์ หรือจะเป็นปั๊ม จะเป็น split case ปั๊มนะคะ หรือจะเป็นแฟนนะคะ ใบพัด หรือจะเป็น center hung fan ด้านนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน จะเป็นเหมือนกับด้านนู้นเลยค่ะ อาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นมอเตอร์เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับมีด้านนึง standard อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะคะ
โอเค
เราสามารถที่จะแบบเมื่อกี้ค่ะ เราสามารถที่จะกดตัว toggle เพื่อแบบว่าหมุนว่าไอ้มอเตอร์อยู่ด้านซ้ายนะคะ หรือว่าจะแบบมอเตอร์อยู่ด้านขวาขึ้นอยู่กับหน้างานของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วสามารถที่จะตั้งชื่อได้ด้วย มันอาจจะมีเมื่อไปหน้างานแล้วเนี่ยมอเตอร์ตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเลข ID ก็ใส่ 1 2 3 4 ตามเลข ID ได้เลย ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นแบบข้อมูลในส่วนนี้ โอเค Machine Color ก็เลือกได้อีกนะคะ Thermal Growth นะคะ Multiple Feed โอเค ปึ๊บอ่ะอันนี้เราใส่ก่อน อันนี้สมมุติว่าเราใส่สักอย่างก็ใส่มันก็จะแบบว่า อ่ะให้เลยคิดให้เลยนะคะ เหมือนเป็นเครื่องคิดเลขเครื่องนึงอันนี้จะเป็นหน้า result นะคะ จะมีประมาณนี้เห็นไหมคะ อันนี้จะมี vertical หรือ horizontal นะคะ แต่ถ้าเราโอเคเราอยากจะดูเป็น vertical นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้าน vertical ละ นี่เป็นด้าน vertical horizontal จะปรับมุมมองให้เรานะคะ เราสามารถเลือกเป็นอันนี้ยังเป็น 3D เราก็สามารถที่จะเลือกเป็น 2D ได้เช่นกันค่ะ 2D ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของขา เห็นไหมคะ สามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นขานะอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้มันจะไม่ขึ้นอะไร เพราะว่าเราไม่ได้วัดค่าจริงนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ปกติจะขึ้นเป็นหน้ายิ้มนะคะ หรือไม่ยิ้ม ทีนี้ไปหาลูกค้าแล้วมีลูกค้าบอกว่า คือผมไม่ชอบหน้ายิ้มกันนะไม่ยิ้ม มันคุยกับลูกค้ายาก แล้วแบบว่ามันเขาก็เลยบอกว่าไม่โชว์ได้ไหม ทีเนี้ยมันทำได้ไหมทำได้ค่ะ ก็เหมือนกับว่าปิดตรงแถวเนี้ยค่ะ ปิดประมาณเนี้ยมันก็จะไม่ขึ้นแหละ
ครับ
ใช่ค่ะ